นมัสเต สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่สายสตรองจะมาชวนเพื่อนๆฝึกโยคะด้วยกันนะคะ โยคะนี้เป็นโยคะที่เรียกว่าหยินหยาง therapy นะคะ ก็คือวันนี้จะเน้นเรื่องของตัว twist คลายอาการปวดหลัง นวดลำไส้ทำให้อวัยวะภายในทำงานดีขึ้น ซึ่งคลาสเนี้ยสอนออนไลน์โดยคุณครูอุ๋มอิ๋ม The Key Yoga ที่คุณแม่ชื่นชม แล้วก็ติดตามฝึกกับคุณครูมาตลอดนะคะ ก็มาลองฝึกด้วยกันเลยนะคะ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือบล็อกโยคะสองก้อนนะคะ แล้วก็หมอนนะคะ โดยการ เริ่มจากฝึกสมาธิก่อนเนาะ เอาบล็อกโยคะนะคะ รองที่ใต้ก้นหนึ่งก้อนเนาะ แล้วก็นั่งเป็น นั่งขัดสมาธิเลยนะคะ
เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ถือบล็อกขึ้นมานะคะ ใกล้ๆกับอกนะคะ แบบในที่คุณแม่สายสตรองทำเลย ค่อยๆหายใจเข้า แอนอก ไปแตะที่บล็อก หายใจออก ถอย อกออกจากบล็อกนะคะ ก็กำหนดลมหายใจทำแบบนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ ลมหายใจได้เลยค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะ ค่อยๆเอาบล็อกลง แล้วก็เอามือประสานกัน ยกขึ้นไปที่คางนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ลดศอกลง แล้วก็หายใจออกด้วยทางปากนะคะ หายใจออก หายใจให้ลึกๆนะคะ ยิ่งหายใจลึกมากๆจะยิ่งผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อายุยืนขึ้นด้วยนะ ก็ผ่อนคลายแบบนี้ไปสักประมาณ สิบ ลมหายใจเลยนะคะ ดีจริงๆค่ะ ต่อมานะคะ นั่งนะคะ แล้วก็เอามือ ไว้ที่เข่านะคะ แตะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไว้นะคะ แล้วก็พยายามเอนหลังไปข้างหลังนะคะ หายใจนะคะ ห้าถึงสิบ ลมหายใจลึกๆ ต่อเนื่องพยายามจับ ลมหายใจที่ท้องนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ นะคะ ก็ตั้งสมาธิกำหนดลมหายใจไปเลย แบบนี้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ ลมหายใจค่ะ ได้ผ่อนคลายจิตใจ ร่างกาย อย่างแท้จริงเลยค่ะ หายใจลึกๆกำหนดจิตให้ว่างนะคะ ให้เวลากับตัวเองจริงๆนะคะ ได้ผ่อนคลายด้วยกันค่ะ เมื่อครบเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนท่านะคะ ก็ยกมือขึ้นประสานมือเหนือศีรษะเลย ยืดตัวให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เอนมาด้านซ้าย นับสามลมหายใจ แล้วก็เอนไปด้านขวา นับอีกสามลมหายใจ แล้วก็ยืดตรงกลางนะคะ เรียบร้อยแล้วก็หมุนคอนะคะ คลายคอบ่าไหล่ด้วยกันนะคะ เอามือมาไว้ที่ตักเลย ข้างละสามรอบเช่นกันค่ะ ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ จะหลับตาหรือลืมตาก็ได้นะคะท่านี้ แล้วก็พยายามที่จะก้มหน้านิดนึงโดยที่มือยังอยู่ที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอามือประสานไปที่ท้ายทอยนะคะ ข้อศอกนะคะ พยายามเอามาชิดติดกันให้ได้มากที่สุด กดคอลงมานิดหน่อย ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ตรงนี้เส้นประสาทเยอะก็ต้องระวังนะคะ ก็พยายามยืดคอลงมานะคะ เสร็จแล้วเอามือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ไปเหน็บที่เอว แล้วก็มืออีกข้างเนี่ยก็ไปกดนะคะ ตรงข้างใบหูนะคะ เป็นการยืดคอยืดบ่าไหล่นะคะ ทำแบบนี้สลับข้างเปลี่ยนข้างนะคะ ทำตามที่คุณแม่สายสตรองทำอยู่ได้เลยค่ะ ยืดดีมากๆจริงๆนะคะ เราใช้คอใช้ไหล่ใช้บ่ามาตลอด ยืดท่านี้จะทำให้ช่วยผ่อนคลายได้มากจริงๆ เป็นท่าง่ายๆที่ทุกคนทำได้ เลยค่ะ โอเค แล้วก็เอาขานะคะ ยืดไปข้างหน้า เอาหมอนมารองข้างหลัง ขาข้างหนึ่งนะคะ ก็พับเข้าไปนะคะ ขาข้างหนึ่งยืด แล้วก็ค่อยๆเอนตัว นอนลงไปบนหมอนนะคะ แขนนะคะ สองข้างจับศอกเอาไว้ เป็นการยืดที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็สลับข้าง นับสัก สามถึงห้า หรือใครไปต่อได้ก็สิบลมหายใจ สลับสองข้างให้เท่ากันนะคะ เป็นการยืดคลายหลัง แล้วก็ยังได้ยืดสะโพกดีมากๆจริงๆค่ะ ท่านี้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ยังยืดหยุ่นไม่ดีนะคะ ก็สามารถเอาหมอนมารองเพิ่มได้ หรือว่าเอนตัวลงไปเท่าที่ตัวเองทำได้เท่านั้นก็พอนะคะ ขอให้มันมีความรู้สึกเราได้ยืดนะคะ แล้วเวลาเราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวร่างกายเราจะยืดหยุ่นแล้วก็ยืดคลายลงไปได้มากขึ้นเองค่ะ เมื่อยืดเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นมาค่อยๆลุกนะคะ ไม่เร่งรีบเลยนะคะ ก็เอาหมอนมาไว้ข้างหน้าบ้างครั้งนี้นะคะ แล้วก็เอามือสอดไปใต้หมอนนะคะ เหมือนกำลังหนุนหมอนข้างนะคะ พับเอวลงมานะคะ นอนตรงนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ ลมหายใจ จะหันไปทางซ้ายหรือขวาได้หมดนะคะ แต่เข่าขอให้ยืดตรงไม่งอนะคะ ก็เอนตัวลงไป ทำเท่าที่ทำได้เลยนะคะ เหมือนกันเลยก็คือถ้าสองก้อนหมอนสองใบ ไม่พอก็เสริมได้เลยนะคะ ทีนี้มายืดด้านข้างบ้างนะคะ สอดแขนข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่ง จับข้างหูนะคะ ให้ศอกตั้งฉากกับพื้น แล้วก็เอียงไปเท่าที่ทำได้นะคะ สองข้างเหมือนกันเลยอันนี้ก็เป็นการบิดนะคะ เอวบิดลำไส้ข้างในด้วยนะคะ ดีมากๆเลย อย่าลืมนะคะ เข่าตรงไม่งอค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็เอาหมอนนะคะ วางข้างหลังแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอียงขาไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แต่ตัวข้างบนไม่ต้องเอียงนะคะ แล้วก็น่าจะหันไปตรงข้ามกับฝั่งที่เข่าเราเอียงไปนะคะ อันนี้ก็ได้ยืดเอวดีมากๆเลย ยืดลำไส้นะคะ ดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ แล้วก็นอนนะคะ ไขว่ห้างเลย ยืดแขนออก แล้วก็เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านบนนะคะ หันฝั่งตรงข้ามกับด้านล่างนะคะ ศีรษะก็หันตรงข้ามกับเข่าได้เลยค่ะ ก็เป็นการ twist บิดลำไส้ไล่ลมในท้องในกระเพาะ ดีมากๆจริงๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพนมเท้าเลยนะคะ แล้วก็พยายามกดนะคะ เข่าให้ใกล้พื้นมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยืด ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ท่าสุดท้ายแล้วดีมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ